ครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมผู้ใหญ่สุนันท์ บุญนำ ผู้ใหญ่บ้านบ้านเปาะหมู่ 6 นะครับ ขออนุญาตพบปะเล่าบุญครับ เหลือเวลาอยู่อีกบ่กี่มื้อครับ ก็คือทางบ้านเปาะหมู่ 6 หมู่ 9 เฮานะครับ ได้ปรึกษาหารือกันกับหลวงพ่อพระครูวิสารวรธรรม แล้วก็ทางประธานผ้าป่า คุณลุงประทวน ใจเด็ดนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ใหญ่นครศรี ละครชัย ผู้ใหญ่บ้านเปาะหมู่ 9 แล้วก็ท่านไวยาวัจกรวัดบ้านเปาะ ท่านผู้อำนวยการอุดม พืชศรีนะครับ ที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบนะครับ ปีนี้ทางจังหวัดก็ให้เอาบุญบั้งไฟได้นะครับ ในนามบ้านเปาะหมู่ 6 หมู่ 9 ก็ขึ้นในนามของตำบลค้อวังนะครับ ซึ่งมื้อโฮมบุญก็เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะครับ ตรงกับมื้อขึ้น 1 ค่ำเดือน 6 นะครับ วันอาทิตย์เป็นวันรวม มื้อวันที่ 2 วันจันทร์วันหยุดชดเชยวันแรงงาน เป็นวันจุดบั้งไฟครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยทางชุมชนบ้านเปาะหมู่ 6 หมู่ 9 ก็ได้สืบสาน นำเอาภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับ มาถ่ายทอดให้พี่น้องได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามให้คงอยู่สืบไป โดยมีการประกวดบั้งไฟโบราณนะครับ บั้งไฟเอ้ลายโบราณนะครับ แล้วก็มีขบวนฟ้อนนะครับ พร้อมด้วยทางการแข่งขันจุดบั้งไฟโบราณ บั้งไฟโบราณก็คือบั้งไฟติดลูกนะครับ ที่เฮาจะทำการจุดเบิกบ้านนะครับ เพื่อขอฟ้าขอฝน ก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาเที่ยวมาชม ซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเฮาเป็นการอุ่นเครื่องนะครับ ปีหน้าทางวัดบ้านเปาะเฮา ทางหมู่บ้าน ทางชุมชนเฮาเนี่ยจะมีการฉลองศาลาการเปรียญหลังใหญ่นะครับ ที่ใช้เวลาเฮ็ดมา 11 ปีในการก่อสร้าง ตอนนี้ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วก็ดำเนินการก่อสร้างกำแพงหน้าวัดบ้านเปาะใหม่นะครับ ในส่วนการบูรณะตกแต่งซุ้มประตูวัดหรือว่าประตูโขง พร้อมด้วยสถูปเจดีย์หลวงปู่พระมหาแปง ปคุโนของเฮานะครับ กะตัวนั้นดำเนินการไปแล้วแล้วนะครับ ในมื้อโฮมบุญ มื้อวันรวมเนาะ วันรวมนี่กะภาคบ่ายนะครับ ตั้งแต่ภาคเช้าไปนี่ก็มีสอยดาว มีตักบาตรวันเกิดนะครับ มีเทศน์อวยพร ในภาคบ่ายช่วงเวลาประมาณบ่าย 2 โมงจะมีประกวดขบวนฟ้อน ประกวดบั้งไฟโบราณนะครับ แล้วภาคกลางคืนก็จะมีมหรสพสมโภชเป็นหมอลำซิ่ง ตื่นมาทำบุญตักบาตรเช้าวันที่ 2 นะครับ ก็จะมีถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์แล้ว แด่พระคุณเจ้าแล้วก็จะบายศรีสู่ขวัญให้กับทางคณะผ้าป่า แล้วก็จะชมการจุดบั้งไฟโบราณขึ้นสูง พร้อมด้วยมีมหรสพหมอลำซิ่งวงใหญ่ในภาคกลางเว็นอีกครับ ก็ขอเชิญชวนพี่น้องมาซอยบุญซอยงานกันนะครับ มาเอาบุญนำกัน มาไหว้ อัฐิธาตุหลวงปู่พระมหาแปง ปคุโนนะครับ อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านเปาะ อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าลำดวน และอดีตเจ้าคณะอำเภอค้อวังนะครับ ซึ่งปีนี้ผมก็ได้นำทีมคุยกันกับกลุ่มเพื่อนพ้องน้องพี่นะครับ ได้สรรหารางวัลมาให้ในการประกวดบั้งไฟโบราณ บั้งไฟ แล้วก็บั้งไฟขึ้นสูง แล้วก็ขบวนฟ้อนนะครับ มีหลายๆ ท่านก็โอนเงินเข้าบัญชีมาแล้วครับ มื้อนี้ขอขอบคุณทางอาจารย์ Cherd Sangkla นะครับ ที่มาได้นำเสนอเรื่องราวของชุมชนบ้านเปาะหมู่ 6 หมู่ 9 เฮา ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันครับ ผมก็จะขออนุญาตไปประชุมอำเภอก่อนนะครับ มื้อนี้ท่านนายอำเภอนัดประชุมบุญบั้งไฟอำเภอค้อวังนะครับ 10 โมง ก็ขออนุญาตพบปะพี่น้องแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ